สวรรค์บนดิน ภูทับเบิก
ณจุดที่สูงที่สุดของเพชรบูรณ์ ที่ที่ใครหลายคนขนานนามว่า สวรรค์บนดิน แต่สำหรับบางคน การมาที่นี่คือการพาหัวใจที่อ่อนล้ามาพักพิง เอ็ม ชายหนุ่มจากเมืองห้วยเขือ เลือกที่จะทิ้งความวุ่นวายไว้ข้างหลัง เพื่อกลับมาเชื่อมโยงกับธรรมชาติอีกครั้ง ที่นี่เวลาเดินช้าลง รอยยิ้มของยายคำหญิงชราชาวม้ง บอกเล่าเรื่องราวความผูกพันระหว่างคนกับผืนดิน ความเรียบง่ายที่งดงาม เมื่อหมอกจาง ความจริงที่สวยงามกว่าภาพถ่ายก็ปรากฏ เพราะบางครั้งเลนส์กล้องก็ไม่อาจบันทึกความรู้สึกได้ทั้งหมด ยามบ่ายในหมู่บ้าน ความมีชีวิตชีวาที่หาไม่ได้ในเมืองใหญ่ ความอบอุ่นที่โอบล้อมหัวใจ เมื่อแสงสีทองลาลับ ท้องฟ้าระบายสีสันแห่งความเงียบสงบ ใต้หมู่ดาวนับพัน เขาค้นพบว่า การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การท่องเที่ยว แต่คือการกลับมาพบความสุขที่เรียบง่าย สวรรค์บนดินที่รอให้คุณมาสัมผัสด้วยตัวเอง